ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับบ้านพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับทางบ้านพระเครื่องจะมานำเสนอวัตถุมงคล อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับการปลุกเสกจากหลวงพ่อกวยนะครับ ทางบ้านพระเครื่องนะครับก็ได้มีโอกาสไปเดินตามสนามพระนะครับก็ได้ไปเจอนะครับ วัตถุมงคล รุ่นหนึ่งนะครับที่หลวงพ่อกวย ร่วมปลุกเสกนะครับ ก็ วัตถุมงคลนะครับ รุ่นนี้นะครับชื่อว่า พระผง พิมพ์พระพุทธชินราชนะครับอ ของหลวงพ่อ โกเมนนะครับมณีโชคนะครับ อ, ออกที่วัดราชนัดดานะครับ นัดดารามนะครับคณะหกนะครับ รุ่นนี้นะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ หลวงพ่อกวยรูปร่วมปลุกเสกนะครับ รวมถึงนะครับ เกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับ ที่ร่วมพุทธาภิเษกนะครับ ทางบ้านพระเครื่องจะยกตัวอย่างให้ ให้ดูสัก หกเจ็ดรูปนะครับว่ามีใครบ้างนะครับที่ปลุกเสก พระพุทธชินราชรุ่นนี้นะครับก็จะมีหลวงปู่โตะนะครับหลวงพ่อกลวยแล้วก็หลวงพ่อพิงค์นะครับหลวงพ่อนายนะครับหลวงพ่อเชื้อนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อกวยได้นำพระบางส่วนกลับไปที่วัดด้วยนะครับ ก็ ด้านหน้านะครับจะเป็นลักษณะของพระพุทธชินราชนะครับส่วนด้านหลังนะครับ จะโรยพลอยนพเก้านะครับ นี่นะครับ แท้ดูง่ายนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับเห็นมวลสารชัดเจนนะครับ ทางบ้านพระเครื่องได้นำมาเสนอครับก็เป็นพระค่อนข้างชำรุดนะครับ แต่เรื่องพุทธคุณนะครับยังเหมือนเดิมนะครับเก็บไว้ใช้พุทธคุณกันได้นะครับ การเช่าหานะครับก็ยังไม่แพงมากนะครับถ้าสวยๆก็หลักพันต้นๆนะครับหรือว่าหลักร้อยปลายๆนะครับขึ้นอยู่กับความสวยงามและของเนื้อนะครับ แต่ ที่ทางบ้านพระเครื่องมานี่ครับค่อนข้างจะชำรุดนะครับ ก็เพราะแตกหักนะครับเป็นพระผงนะครับแต่พุทธคุณเท่าเดิมนะครับ ก็ลองเช่าหากัน ได้นะครับหามาบูชากันได้นะครับ ก็ ทางบ้านพระเครื่องก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ